ตัวขี่ไม่มาทีนะ
ขับเองเลยไหม
เขาบอกว่ามา
น้องซาติน แกไม่รอดแน่
รุ่นใหม่มันขึ้นมาได้ใช่ไหม
ครับก็เป็นไปได้ครับ
เออเป็นไปได้
แต่ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยก็ลองดู
แกไม่รอดแน่
นะครับ เดี๋ยวจบรายการวันศุกร์เนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามช้าง International Circuit แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปบุรีรัมย์ Dragster ด้านในนะครับที่วิ่งระยะพันเมตรส่วนนี้ก็คือน้องซาตินนะครับและที่สำคัญนะฮะคลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับตามนี้นะฮะKernik ก็ก่อนจะแข่งนะฮะก่อนจะเจอกับตัวตึงทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะช่างเต้บ้านสวนบอกเลยนะครับว่านี่ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการสำหรับคลิปนี้นะครับ Kernik นะฮะเจลกำจัดสนิมนะครับมันใช้ได้ไม่ได้เฉพาะกับรถอย่างเดียวนะ ใช้กับเครื่องมือช่างก็ได้ตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็เป็นเจลกำจัดสนิมนะฮะจาก Kernik นะครับไม่ได้ใช้เฉพาะกับรถอย่างเดียวนะที่มันเป็นสนิมเราสามารถหยอดได้เลยกำจัดสนิมได้เลยนะครับและที่สำคัญเครื่องมือช่างก็ใช้ได้นี่คือตัวตัดโซ่นะครับนี่เรามาดูใกล้สนิมกินนะจ๊ะสนิมกินอยู่นะเนี่ยสนิมนะเป็นคราบสนิมนะครับ ก็หยอดอะไรทิ้งไว้นั่นแหละ ให้เขาทำปฏิกิริยาแล้วก็ทำความสะอาดเช็ดออกทันที
หนิมนะ
ผมบอกเลยว่าแจ่มมากๆสำหรับตัวนี้นะฮะสำหรับถ้าใครชอบนะครับก็ประมาณนี้ในเรื่องของเจลกำจัดสนิมนะครับส่วนตัวต่อมานะครับคือสเปรย์ทำความสะอาดนะครับเอาง่ายๆถ้าใครที่มองว่าส่วนไหนของตัวรถเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่ค่อยสะอาดก็สามารถที่จะฉีดเข้าไป มันจะเหมือนเม็ดโฟมมันจะฟูขึ้นมาเลยแล้วรอสักแป๊บหนึ่งแล้วคุณก็เอาผ้าเช็ดและที่สำคัญนะ ไม่กัด
เออ
จริงๆอันนี้ก็นี่ไม่ไม่ทำลายไม่ทำลายผิวนะฮะมันใช้แทนโลชั่นได้ปะ
เฮ้ยอย่าไปใช้ดีกว่า
อ๋อไม่น่าได้นะโอเคก็คือ
ไม่กัดแต่อย่าใช้ดีกว่า
และตัวต่อมาที่อยากจะแนะนำนะครับอันนี้คือสเปรย์ป้องกันสนิมนะครับล้อหน้ากลัวเป็นสนิมจังทำไงดีทำไงดีอาฉีดอาฉีดฉีดฉีดเพราะว่าซี่ลวดเนี่ยชอบเป็นสนิมมากก็ต้องพ่นดักไว้เลยนะฮะเอาง่ายๆคือก่อนแข่งขันนะครับ
ก็พ่นไปเลย
ทำให้มันเรียบร้อยลงตัวสวยงามกำจัดสนิมออกไปกำจัดสิ่งสกปรกออกไปนะครับบอกเลยว่ามั่นใจในการแข่งขันพรุ่งนี้
แต่เหมือนมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งนี่คือหล่อลื่นได้ด้วยนี่สามารถฉีดที่โซ่ได้
บ้า จริงเหรอ
ใช่สามารถหล่อลื่นได้
มาทำเลย ไหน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 
แถมป้องกันสนิมไปในตัวหล่อลื่นโซ่
อ๋อยอะ เฮ้ยเฟี้ยวอะ
อ่าฉีดตามลูกโป่งลูกปืนได้หมดเลย
จริงเหรอ
ใช่ลูกปืนล้อใช่
ลูกปืนล้อใช่ป่ะลูกปืนล้อโอเคลูกปืนนี้มาดูดูมาดู เอาลูกปืนลูกปืนล้อเลยไหม
ใช่
อันนี้หางปลาสีหางปลาสีลูกปืนล้อโอเคสเตอร์หน้าด้วยไหม
สเตอร์หน้าก็ได้
สเตอร์หน้าด้วยโอเคครับ
เพราะมีคุณสมบัติหล่อลื่นด้วยด้วย
เออเจ๋งอ่ะกลิ่นไม่ฉุนด้วยเออจริงป้องกันชิ้นส่วนโลหะแล้วก็กันกันสนิมนะฮะก็ตอนนี้นะฮะเราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะ ไปแข่งขันจริงนะครับวันพรุ่งนี้รอดูแล้วกันนะครับว่าแกจะรอดหรือไม่รอดสำหรับน้องซาตินครับ
แกไม่รอดแน่ เดี๋ยวจบรายการวันศุกร์เนี่ย
ตัดไปที่การแข่งขันนะครับ เจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดอีกแล้วนะครับ ตัวขี่มาขี่รถให้ผมไม่ทันครับ
จะมีการแก้บนที่อนุสาวรีย์ครั้งหนึ่งสองครั้ง
เขาบอกว่าหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วอะ
วิ่งแก้บนที่อนุสาวรีย์ครับ ครับพี่ เอาคนเดินในสนามไปฝืนตามโอ้โหก็วิ่งหนีไอ้บ้านสวน
ตัวขี่ไม่มาทีนะ
ขับเองเลยไหม
จันทบุรี
ไม่ได้เลย
ไม่ได้งั้นปล่อยเวลาหมดไป
นี่คือแชมป์ประเทศไทยมาสองปีซ้อนครับสำหรับเหนือสะอื้น
แล้วปล่อยเวลาหมดไป
เอ็มเอเอกชา ระยะทาง หนึ่งพัน เมตรครับ ยี่สิบหกเลยไหม ยี่สิบหกจุดเก้าห้าแปด ครับอันดับหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัย โอ้โห โอ้โหแรงฮะนี่คือแชมป์ประเทศไทยน้องเบน ครับพี่ป๊อก นี่นะฮะชาติเสือต้องไม้ลาย ถึงเวลาแกไม่รอดแน่แล้ว มาแล้วฮะแกไม่รอดแน่ไอ้เบนซ์เปิดดูไลฟ์สดเยอะ
ให้พี่ป๊อกเรียกเป้ให้หน่อย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็น่าจะรู้เวลาครับว่าแข่งรถตอนไหนอะไรคงจะมีการคุยกันไปแล้วนะ แต่รอบนี้ แกไม่รอดแน่ มึงเนี่ยไม่รอดแน่อยู่ก็ดู ดูว่าข้างมุมซ้ายเหมือน พระเอกจากวัยหนุ่มเลยนะครับผมพี่เป้พี่เป้อ่านี่ฮะพี่เป้อาร์
เป้
นะครับขอบคุณที่แจ้งโรงเรียนอีกครั้งนะครับขอบคุณเพื่อนสาธุครับ
ถือโทรศัพท์ ใช่
ครับผม นี่ก็สร้างสีสันในงานของเราครับพี่ซึ่งต้องบอกอย่างเงี้ยเลยคู่นี้ อาจจะเจอกันอีกก็ได้ครับผมแต่ไม่รู้เมื่อไหร่หรือว่าเขาตกอยู่ที่เขากำหนดกันเองครับซึ่งแข่งกันมาสี่รอบ
อุปกรณ์อ่ะ
นี่นะภาพช้าในจอมอนิเตอร์ในการดู live streaming นะครับออกตัวมาเนี่ยนะครับเหมือนกับว่า
ใครจะเข้าไปเนี่ยใครจะเข้าไปข้างใน
หกสิบฟุตถึงเท่าไหร่ฮะหนึ่งจุดเจ็ดครับเอาละฮะ
ใครจะเข้าไปข้างใน
หกสิบฟุตออกไป หนึ่งจุดเจ็ดแปดสอง ความยากยังไง อ่า ความเร็วสองอย่าง ครับ นะนั่นคือนะต้องการตีเรื่องทางเออ คอนเทนต์ใหม่จาก ทู ที MotoBike เลือก
รุ่นใหม่มันขึ้นมาได้ใช่ไหม
ครับก็เป็นไปได้ครับ
เออเป็นไปได้
แต่ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยก็ลองดู
ยี่สิบเจ็ดจุดสี่สี่แปดแล้วน้องเบนครับ เอาละครับส่วนแท็กนี้ครับรอสักครู่ สำหรับ ไม่ได้ไทยสองสมัยครับมา เอาละครับลูกนี้ครับตกลูกถือว่าตกลูกสำหรับแม่แกไม่รอดแน่ น้องซาตินครับแม่เมืองดี แล้วออกไปแล้วครับสำหรับทางด้านแกไม่รอดแน่ น้องซาตินครับเป้หน่วยซิล เดี๋ยวเราดูกันละครับว่า เอาละฮะจะเป็นยังไงกันบ้างครับดูฮะแกไม่รอดแน่ยังไงครับเนี่ยละฮะไปยาวๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูกันที่ปลายเส้นเลยครับยาวๆครับนี่ละฮะตอนนี้ครับสำหรับทางด้านเป้หน่วยซิล เอาละเว้ยแกไม่รอดแน่มาละเว้ยแกไม่รอดแน่ยังไงดูครับเวลาครับยังไงจะได้เท่าไหร่ตอนนี้ดูครับแล้วก็ มา แก ไม่รอดแน่ <laughs> ก็สี่ทีมนั่นไปเรียบร้อยแล้วนะคนดูรอแตกแสบเลยเป็นไงพี่ก็จะเดียวครับ บอกว่าไม่แข่งไม่รอดแน่ อ่าอย่างนี้ก็เรียกกันก็หันแล้ว ขับรถแซงไปรอบสุดท้ายเลยเหยียบเท้าแล้ว เนื้อสดครับจันทบุรีครับเต้บ้านสวนเต้มะขาม จันนาวาลาไม่มีฮะมีแต่ยุง โอ้โหของแท้เลยเนี่ย พร้อมครับเหยินทายา เอาละครับออกไปแล้วสำหรับท่านเนี่ยแล้วเหยินท่ายา บางลิกบายเต้บ้านสวนเอาครับเนี่ยแหละฮะสำหรับท่านเหยินท่ายา บางลิกครับบายเต้บ้านสวนครับสองร้อยเมตรผ่านไปครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูครับมาที่ปลายเส้นครับเวลาจะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับท่านบางลิก บายเต้บ้านสวนเหยินท่ายายี่สิบเจ็ดเท่าไหร่แล้วเลย เอาละฮะลุ้นกันนะพี่ปอครับยี่สิบเจ็ดแน่ๆโอ้โหเท่าไหร่ฮะยี่สิบเจ็ดครับเนี่ยยี่สิบเจ็ดจุดสองหกเก้าครับ
เราที่ปาร์คเฟิร์มนะครับณเวลานี้ครับผมครับ
น้องชาตนแก กิจกรลุ่งพิมายครับ อาประธานโทษนะเป็นทางด้านชนะกิจหวังยาจันครับ เอาละฮะแกไม่รอดแน่จะรอดหรือไม่รอดกับหลังที่สองครับ
ออกมาแล้วเว้ยโอ้โหตอนนี้เรามาลุ้นกันนะฮะ
แล้วออกไปแล้วครับสำหรับทางด้านแกไม่รอดแน่น้องซาติลเอาละครับมาดูครับแม่แก้มือฮะรันที่สองครับรันรันนี้ดูเขาจะเป็นยังไงครับสำหรับทางด้านน้องซาตินครับ แกจะรอดหรือว่าแกจะไม่รอดเอาละครับลุ้นกันครับในรันนี้แหละฮะ ดูครับที่ปลายเส้นครับสำหรับทางด้านน้องซาติน ดูว่าจะแก้มือได้ดีขนาดไหนครับน้องซาตินครับแกจะรอดหรือแกจะไม่รอด แล้วก็ ยี่สิบแปดจุดแปดเก้าแปด ครับสำหรับทางด้านน้องซาติน
ยี่แปดปา
ยี่สิบแปดจุดแปดเก้าแปด ครับสำหรับทางด้านน้องซาติน
ไม่ไหวแล้ว ขอแสดงความยินดีนะฮะน้องเป้นะยังไม่จบเลย เรียบร้อยครับ อันแรกนั่นแหละยี่แปดสี่เนาะ
ใช่ยี่แปดสี่
อันที่สองยี่แปดแปดบวมจัดเลย อุตส่าห์เอาเหล็กถ่วงออก เอาแฟริ่งออกอันนี้นี่ โอ้ เวลาแย่กว่าเก่าแต่ที่เจอตอนนี้ก็อะไรวะ ยางมาดูเลยก็อยากให้ฉายแฟลชให้ดูเลย ยางมันนั่นแหละครับ
ยางแตก
มันหลุดขอบ เออหลุดขอบไปละ
หลุดขอบไปแล้ว
ยางแตกไปละหลุดขอบไปละ
ใช่ยางแตก
พอแข่งปุ๊บโดนเขาแดกปุ๊บ อ้าวแตกเลยโอ้โถน้องซาติน
อืม ใช่เหมือนนักมวยโดนเจาะยางยางแตกอะ
เออ เจ็บเลย เจ็บนะ เจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วก็เจ็บใจด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ
ใช่
ยังไม่ยอมแพ้นะครับ เอาง่ายๆก็จะแข่งจนกว่าจะ แพ้แล้วก็จะแพ้แล้วก็แพ้ เดี๋ยวก็ว่ากัน
อืมแต่นี้เราไปแข่งมาเนี่ยรถสนิมขึ้นเลยนะเพราะมันเหมือนโดนน้ำโดนอะไรอย่างเงี้ย
สนิมขึ้นตรงไหน
ล้อหน้าเต็มเลยใช่
ล้อหน้าเหรอ เอากลัวอะไรมีนี่ Kernik เจลกำจัดสนิม เออ
เฮ้ย
โอ้โห ถึงกับหัวเราะออกมาเพราะว่าอะไรไหมไม่กลัว
เออ ทำไมอ่ะ อ๋อ
ไหนน้องหนิงอยู่ไหนอะชี้ดิ
นี่ไงเนี่ยตามล้อเลยเนี่ยตามซี่อะ
อ๋อตอมตามซี่ใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยหยอดงี้เลย หยอดแล้วคุณรอประมาณห้านาทีนะ แล้วก็มาเช็ดออก เออ กลัวที่ไหน เอาให้ครบทุกอันเลยนะโอเคปะ
อ่า
เออให้ครบทุกอันเลย น้องหนิมมาดิมังมาดิ กลัวที่ไหนล่ะครับ
เอาอย่างนี้สนามไหนหน้าฝนหน้าฝนก็ไม่กลัวแล้วเดี๋ย
เออว่ะหน้าฝนก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องระแวง
ใช่
เออ เพราะว่าอย่างน้อยก็แบบ อืม มันก็มีแบบว่าเนี่ยสเปรย์นะครับทำความสะอาดแล้วก็จัดคราบนะครับของ
อ๋ อ
Kernik นะฮะ และอย่างต่อมานะครับนี่สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสเปรย์ป้องกันสนิมนะฮะในเมื่อเราหยอดตัวนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ทำความสะอาดด้วยตัวนี้
อ่า ใช่ อ่า
และต่อมา step สุดท้ายนะครับ ก็ป้องกันสนิมด้วย
อ่า
นี่ในเรื่องของน็อตที่เป็นแบบว่าเป็นเหล็กอะไรพวกเนี้ยโซ่พวกอะไรนะครับลูกลูกปืน ก็คืออยากให้ฉีดไว้แหละฉีดไว้เป็นการปิดท้ายก่อนที่จะเก็บรถนะครับ เพราะว่ารถพวกนี้มันไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ก็คือยังไงใช้ปุ๊บก็ต้องจอดแล้วถ้าสมมติว่ามีคราบนั่นคราบนี่เป็นน้องหนิมนั่นนี่นี่มันก็จะกินลามไปเรื่อยเพราะฉะนั้นก็ควรจะป้องกันให้ดี อันนี้จากใจเลยนะฮะก็ตามนี้ครับขอบคุณสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการสำหรับคลิปนี้นะครับ Kernik นะฮะสุดยอดมากๆนะครับถ้าใครสนใจสินค้าตัวนี้ก็นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ข้างล่างนี้นะครับ ก็เข้าไปกดซื้อได้นะฮะโอเคปะส่วนน้องซาตินก็คงจะยังไม่เลิกหรอก
จัดไป
เดี๋ยวค่อยว่ากัน ที่แน่นะครับ อยากจะบอกทุกคนนะว่า ใครที่ดูถูกมันไว้นะฮะ ก็ก็ถูกแหละ
ไม่รอดแน่